อันนี้คือครอบฟัน ครอบฟันสวัสดีครับอันนี้คือวันนี้เราอยู่ที่ IC Lab นะครับ หลายคนก็จะถามว่าครอบบนรากฟันเทียม เราใช้เป็นเซอร์โคเนียดีไหม แล้วมันแข็งจริงหรือเปล่า นี่วันนี้เดี๋ยวทำให้ดูว่าครอบเซอร์โคเนียที่อยู่ในมือนะครับ แข็งแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ในคนไข้แล้ว ก็จะได้เห็นไปด้วยกันเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบเซอร์โคเนียที่ทำบนรากเทียมเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแรงมากนะครับ ก็ทำให้เกิดความมั่นใจว่าวัสดุตัวนี้ดีกับการใส่ฟันจะไม่แตกไม่บิ่นได้นะครับ เราจะมาตอกให้ดูเลยว่าถ้าตอกลงไปในเนื้อไม้อย่างเงี้ยจะแตกหรือเปล่า ตอกแทนตะปูได้เลยอ่ะ คือ <laughs> นะครับก็อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัววัสดุที่เราเลือกใช้ในคนไข้เนี่ยตัวเซอร์โคเนียเนี่ยเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับ 100% ก็คือเป็นหลักการคล้ายๆกับเพชรบ่มขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปร่างมีสีที่เราต้องการได้ข้อดีของเซอร์โคเนียเนี่ยเป็นมิตรกับเหงือกมากมีงานวิจัยว่าเหงือกเนี่ยสามารถเอาไฟเบอร์เนี่ยขึ้นมาเกาะบนเซอร์โคเนียได้เลยเพราะมันเป็นมิตรกันมากนะอันที่1 2คือความแข็งแรงนะครับเซอร์โคเนียที่ออกแบบได้ดีแบบนี้เนี่ยสามารถรับแรงได้มากกว่าฟันกระเบื้องเคลือบเนี่ยประมาณ10 เท่าเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้คาใจมานานแล้วว่าอยากจะเอาเซอร์โคเนียเนี่ยมาทุบแทนตะปูดูซิว่าที่เราบอกคนไข้ว่าแข็งอะแข็งจริงหรือเปล่าก็จะได้มั่นใจว่าอะไรที่อยู่ในปากเราเนี่ยอย่างพี่หมอเองเนี่ยเลือกแล้วคิดแล้วว่าตัวเนี้ยมันดีกับคนไข้นะครับ